คือหนูเลิกงานดึกอะค่ะพอเดินเข้ามามันก็ดึกมากแล้วแล้วที่บ้านมีแต่ผู้หญิงอะค่ะ แล้วมันก็ไกลมาก
หนูชื่อนางสาวบวรพักษ์ไพฑูรย์ค่ะ อายุ สิบเก้า ปี
จำความได้ก็อยู่กับย่าค่ะพ่อเสียแล้วค่ะแม่อยู่กับแฟนใหม่
ย่าเลี้ยงตั้งแต่เกิดมาเลย ก็รู้สึกขอบคุณเขา ถ้าเกิดไม่มีเขาก็ไม่มีหนู
มันเล็กอะค่ะพอตอนนอนอะมันต้องนอนแบบหลายๆมุมอะค่ะเพราะว่าแบบเด็กก็เริ่มโตขึ้นแล้วพอโตขึ้นมันก็จะดูเล็กกว่าเดิมมันก็เลยแบบหาที่นอนไม่ค่อยได้
ได้ประสบการณ์ในการทำงานได้เรียนรู้ ก็ได้รู้คุณค่าของเงิน <laughs> ว่ากว่าจะได้แต่ละบาทมันเหนื่อย <laughs> ก็ถ้าเกิดได้เงินเดือนเยอะก็ให้เขาเยอะ ก็จะเก็บไว้ที่ตัวเองประมาณห้าร้อยพันหนึ่ง ถ้าหนูอยากมีอยากได้ก็หนูก็พยายามหาเองมากกว่า จะไม่ค่อยขอคนในบ้าน ไม่อยากให้เขาแบบมาเหนื่อยปัญหาของหนูด้วยอย่างเงี้ย
ไปโรงเรียน เพราะเรามันเด็กเยอะใช้เงินเยอะด้วย วันหนึ่งใช้หกหกเจ็ดร้อยนะ อันนั้นไม่มีก็ไปหาลูกลูกสาวก็หากู้หายืมมาที่ทำงานเขาก็ยืมมา <laughs>
ยายนี่เท่าไหร่รักเท่าไหร่ รักเท่าไหร่
หนูก็เห็นเขาลอยมะลิตั้งแต่ตอนหนูแบบยังเด็กๆอะค่ะจำความได้ก็เห็นเขาลอยมะลิไปตั้งแต่แรกก็คือเขาลุกมาตั้งแต่ ตีสามตีสี่อะค่ะลุกขึ้นมาลอยมะลิทุกวัน
ก็มีบ่นบ้างบางครั้งเวลาเขาเหนื่อยจัดๆเงี้ยค่ะเขาก็บ่นว่าเขาเหนื่อยเงี้ย ก็ไล่เด็กให้มาช่วยร้อย
หนูอยากให้ย่าเลิกร้อยพวงมาลัยค่ะเพราะว่า อายุเขาเยอะแล้วต่อให้หนูเรียนจบก็ยังมีน้องอีกสี่คนที่เรียนหนังสือต่อค่ะก็หาเงินมาช่วยๆกันให้น้องเรียนหนังสืออยู่ในบ้านค่ะเผื่ออาเพนกับย่าจะได้พักว่าเขาจะได้ แบบไม่ต้องมานั่งร้อยมะลิอย่างเงี้ยค่ะ
ความตั้งใจของหนูก็คือจะเรียนให้จบเพื่อพาทุกคนออกไป ใช้ชีวิตข้างนอกไปอยู่บ้านหลังใหม่ไปเริ่มต้นใหม่ที่แบบดีกว่านี้ค่ะ